สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเอร์สเตอดิวิซี่ของเนเธอร์แลนด์ พี เอส วี ยุวชนนะครับพ่ายกับทางด้านอเมริซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งยองอูทักพ่ายกับทางด้าน เอฟ ซี ไอเฟนไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและ เอ แซด อักมายุวชนนะครับเอาชนะด้านโรด้า เจ ซี ไปสองประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย บี อิตาลีเลจีน่านะครับเอาชนะเจนัวไปสองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลีก เดอซ์ฝรั่งเศส เม็ดเอาชนะเซงเอเตียนไปสามประตูต่อสอง ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน ลูโก้ครับเสมอกับทางด้านคาตาเคนาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน ราโยบายกาโน่นะครับพลิกล็อกเอาชนะทางด้านเรอัลมาดริดไปสามประตูต่อสองสรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับอันดับหนึ่งเป็นบาร์เซโลนาครับสิบสามนัดสามสิบสี่แต้มตามด้วยอันดับสองเรอัลมาดริดครับสิบสามนัดสามสิบสองแต้มอันดับที่สามแอตเลติโกมาดริดสิบสามนัดยี่สิบสี่แต้มอันดับที่สี่เรอัลเบติสสิบสามนัดยี่สิบสี่แต้มอันดับที่ห้าโอซาซูน่าสิบสามนัดยี่สิบสามแต้มอันดับที่หกเรอัลโซเซดัดสิบสามนัดยี่สิบสามแต้มอันดับที่เจ็ดแอตเลติกบิลเบาสิบสามนัดยี่สิบเอ็ดแต้มอันดับที่แปดราโยเบกาโน่สิบสามนัดยี่สิบเอ็ดแต้มอันดับที่เก้าบียาร์เรอัลสิบสามนัดสิบแปดแต้มอันดับที่สิบครับเรอัลบายาโดลิดสิบสามนัดสิบเจ็ดแต้มสิบเอ็ดบาเลนเซียครับสิบสามนัดสิบหกแต้มสิบสองมายอร์กาสิบสามนัดสิบหกแต้มสิบสามเคตาเฟ่สิบสามนัดสิบสี่แต้มสิบสี่คิโลนาสิบสามนัดสิบสามแต้มสิบห้าอเมเรียสิบสามนัดสิบสามแต้มอันดับที่สิบหกเอสปันยอนครับสิบสามนัดสิบสองแต้มสิบเจ็ดเซบีย่าสิบสามนัดสิบเอ็ดแต้มสิบแปดเซลตาบิโก้สิบสามนัดสิบเอ็ดแต้มสิบเก้าคาดิสสิบสามนัดสิบเอ็ดแต้มและอันดับที่ยี่สิบเอลเช่ครับสิบสามนัดสี่แต้ม มาดูในส่วนของผลการจับฉลากฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับทางด้านของ อาร์ บี ไลซิกนะครับจะได้พบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคลับบรูชนะครับจะได้พบกับทางด้านของเบนฟิก้าลิเวอร์พูลจะได้พบกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับเอซีมิลานจะพบกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับพบกับทางด้านของเชลซี ทางด้านของอินเตอร์มิลานครับพบกับ เอฟ ซี ปอร์โตไอทักแฟรงก์เฟิร์ตนะครับจะพบกับทางด้านนาโปลีและปารีสแซงต์แชร์แมงครับจะพบกับทางด้านไบเยิร์นมิวนิก ในส่วนของผลการจับฉลากยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนะครับทางด้านบาร์เซโลนาครับจะพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับทางด้านมิดเทลแลนด์อาแจกอัมสเตอร์ดัมครับจะพบกับทางด้านของยูเนียนเบอร์ลิน ทางด้านของเซบีย่าครับจะพบกับทางด้าน พี เอส วี ไอโอเฟนยูเวนตุสครับจะพบกับทางด้านของน้องนะครับและทางด้านของชัคเตอร์โดเนตจะพบกับทางด้านแลนด์นะครับ ทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับทางด้านโมนาโกและทางด้านเรดบูลซาลบวกนะครับจะพบกับทางด้านหมาป่าโรม่าต้องขอบคุณนะครับรูปภาพสำหรับเพจตุงตาข่ายไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ